กราบสวัสดีคนวันนี้ซักกี้บ้างวันนี้ผมมาเล่นเกมโปเกมอนกันใช่มาเล่นเกมโอเคนะ ด้วยกันเลยไปเล่นกันเลยไป
อืม เอาโหมดอะไรดี
อะไรสูตร
อืม easy กันง่ายดี
easy ต่อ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  มีผมมีภาพผมไม่ช่องที่เอ่อ
โอเคผม ไปนอนที่ก่อนเราต้องเข้าไปเร็วโอเคนะ
ที่ ที่ไซเบอร์แฟร์ด้วยนะ เป็นช่องที่ไซเบอร์แฟร์เลยถ้าเขาอะไรเนี่ย อันนี้ภาพนะภาพเลยนะของเอมเบอร์นะ
อู้
เรส คาโบกิกรีน โอ๊ต โก เออเออรู้จัก รู้จักแค่บางตัว
เอาตัวละครอะไรดีอืม
เอา
เอาเลดี้แหละ
เลสกัน ตั้งชื่อ ตั้งชื่อว่า
ตั้งชื่อว่าอะไรดี อืม บีบีแล้วกัน
เออ อ่ะ นี่เลย บีบี ได้ โอเคไปเล่นกันเลย แป๊บนึงขอ ขออ่านก่อน โอเค นี่เลย นี่เป็นน้ำโปเกมอนภาพเอมเบอร์แต่รู้จักเลย
ฮ่า คุณแม่เรามา
อ่าแม่เรา ไม่ได้ เกมนี้มันมีซาส อ่ะนี่คือพ่อมาเดียว
พูดผมเดียวแล้วไม่คนนำค่าอะไรด้วย โอเครีบไปดีกว่ารีบไปซ่อมต้องซ่อมอะไรกันแล้วซ่อมอย่างรวดเร็วเลย
นี่โอเค อ๋อโอเค ไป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  เพราะขี้เกียจ เพราะอะไรซื้อออกเอาภาษาอังกฤษไม่ออกเลย
โอ้ไงต่อว่าไปหาใคร อืม น่าขึ้นไปข้างบนมั้ง
ไม่ปลอดภัย อันนี้อ่านว่าอืม ว้าวว้าวว้าว อืมนาย นายไปไม่ได้ เออจำแล้วกันขี้เกียจอ่านใช่อ่านอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกด้วย ไปเลย เฮ้ยหมุนฮะนี่คือธาตุเลส ภาคนี้มันไฟเลยหรือเปล่า ไม่ใช่ หาด็อกเตอร์ ไม่หาด็อก
อ้าวด็อกเตอร์ไม่อยู่ด็อกเตอร์หายอืมสงสัยน่าจะไป
ด็อกเตอร์หาย เราไปทำอะไร
ที่ไหนบางอย่างมั้งอืมคิดก่อน
หรือเขาไปที่บ้านเพื่อนข้างๆอืมไม่รู้นะ
ซ่อมแล้วกัน
มีอะไรก็ไม่รู้ โอเครู้แล้วเราต้องไปที่บ้านเพื่อนข้างๆเมื่อกี้ต้องไปดูคลิปพี่ยูทูบบอยอีกไม่ใช่พี่พี่ซูเปอร์ตั้งแต่บ้านพี่ยูทูบบอยแบบไปกับบ้านพี่ยูทูบเบอร์เลย ดูคลิปแบบ ช่วงเวลานี้ไม่เคยทำคลิปมาก่อน อืม อืมเจ็ดสิบแล้ว ไม่กว่า
ไม่ดีกว่า
อ้าว อ้าวมาพอดี ข้ามไป อืมโอเคก็อ้าว อ๋อคิดได้แล้วโอเค โอเคโอเค โอ้ มีพงมันทุกวีห้าเสียไปก่อน เสีย ภาคคันโต ก็คืออี ภาคสี โอ้ผมว่า นะผมเสียไปก่อน ผมแค่รู้จักโปเกมอนบัคภาคโอเค อ๋อ รู้จักแค่โปเกมอนภาคบางตัวเท่านั้นครับ รู้ตัว เคโอกาหรือเปล่าไม่ใช่ เคโรมัสหรือเปล่าผมได้เคโรมัสเอ้า เอ้า เฮ้ย เดี๋ยว ไม่ได้สีเลย เฮ้ยเดี๋ยว เซฟไว้ก็เป็นอย่างนี้เลยเหรอ ขอเรียกโปเกมอนที่ผมต้องการก่อนโอเคนะ อือโอเคผมได้โปเกมอนเคโรไม่ใช่เคโอกามาแล้ว ไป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  ข้ามไป ข้ามไป เฮ้ย โอเค ตามมา อืมเอ้า อืม โหวตอ่า นี้เล่นในคอมแล้วเรามีอะไร ที่ผมที่ โอ้โอเค วันนี้ก็ไปหา หาตัวหาใคร เอา จำได้เลยว่าเคยเล่นภาคเอมเบอร์เมื่อสิบปีที่แล้วตอนที่พี่เกมอยู่นี่แหละ ลืมไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ยอยากได้แต่ไม่มีแต่ไม่มีตัว มาเอาเถอะ ที่มาว่าสามตัว เนี่ยเนี่ย เนี่ย เนี่ย นี่ ที่ตัวซื้อ ใช่ไหม ตอนนี้มีกี่บาทขอเรื่อย เออ ดูเราซื้อคนบ่ โอ้ วัน เอาบอล อะไรอะขอสิบ ก็ขอขอสคริปต์ไปด้วยกัน เดี๋ยวคนอื่นเดี๋ยวคุณดูเบื่อ สคริปต์มาบอกว่าตัวแรก บอกว่าตัวแรกมามาเลย เพราะว่าตัวนี้มันสำคัญเพราะเอาไว้ก็คือเอาไว้ทำให้โปเกมอนตัวอื่นก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ คืออะไรเดี๋ยวตั้งมา โอเคไป จะมีครั้งเดียวมันก็พอแล้ว อืมก็ ตัว ตัว เอาละเอา เอาเอาเอา โอเคหาหาโปเกมอนต่อ หาโปเกมอนต่อเพื่อต้องการโปเกมอนสามตัว โอเคนะคนดูผมต้องการโปเกมอนสามตัว โปเกมอนที่ผมต้องการนะโอเคนะ ผมรู้จักแค่บางตัวเท่านั้น โอเคนะ ใครที่รู้จักโปเกมอนตัวอื่นก็บอกผมได้ในใต้ล่างคลิปโอเคนะครับ สคริปต์ไปก่อน มาโปเกมอนที่ผมอยากได้ โปเกมอนมีใครรู้จักก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปเหมือนเดิมได้ อยากได้มาเป็นธาตุไฟ โปเกมอนนี้ผมชอบเป็นระดับที่สามสิบส่วนคุณก็คือเข้าไปอ่านดู โอเค อ่า ไม่ไม่ไม่ต้องเชื่อ โอเค สคริปต์เหมือนกัน ต้องการมองว่าสามตัว แต่บอกว่าที่ต้องการได้เรียบร้อยแล้วโอเคไปกัน หาล็อกเกอร์โอเคไปหาล็อกเกอร์ไปหาล็อกเกอร์ นี่มันมันยาวขึ้นดูโอเคนะเพราะผมนั้นก็ ไปนอนแล้วโอเคนะ โอเคสำหรับคลิปนี้เราจบคลิปแค่นี้ก่อนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เลยถึงเวลานอนอยากนอนมาหลายปีไม่ได้นอนมาหลายปีแล้ว